สวัสดีครับผมวันนี้กับผมนะครับนายแบ็ควิงครับหรือแบ็คนั่นเองครับ วันนี้จะมาเล่นเกม Crisis Action ครับซึ่งเราไม่มีคลิปอะไรลงครับ <laughs> คิดไม่ออกก็จะเอาอะไรลงดีครับ ก็เดี๋ยวนี้ก็จะเริ่มปรับปรุงใหม่นะครับโดยลงคลิปทุกวันนะครับ ก็ขอทานโทษนะครับที่ไม่มีอะไรให้ดูครับ ก็ดูพางก่อนนะครับ ก็เกมนี้จะเป็นเกมแนว FPS นะครับเกมแนวยิงปืนนะครับไอ้โทรศัพท์ครับ โหลดได้ฟรีครับ ก็มันจะมีอยู่4หรือ5เซิร์ฟไม่รู้ครับ4เซิร์ฟเราจะ เล่นอยู่เซิร์ฟ Oriency ครับ ผมแนะนำนะครับ login Facebook นะครับ เกมนี้จะมีหลายโหมดนะครับ มีหลายโหมดแล้วเกมนี้ครับ นี่โหมดซอม Bio นี่คือโหมดซอมบี้ครับ Mutant คือกลายพันธุ์ Savior คือผู้กอบกู้ครับมันจะมีหนึ่งคนเป็นฮีโร่ครับแต่โหมด Mutant นี่จะไม่มีครับ ส่วนโหมด Hunt นี่ จะเป็นการที่ เรานั้น สู้กันเป็นทีมปกติครับแค่เราจะสู้รอบเดียวไม่เกิดเลยจนกว่าจะจบรอบครับ ถึงก็เกิดได้ครับ ก็คล้ายๆเราตายเสร็จแล้วคล้าย deathmatch ครับ โหมดทีม ก็คือการที่เราเหมือนเดิมนะครับ แค่เราเกิดครับ แค่เราตายแล้วเกิดได้ครับ โหมดระเบิดคือการวางระเบิดครับ การที่จะมีสองฝั่งครับ ฝั่งสีแดงเรียกว่า Rebel ฝั่งสีน้ำเงินเรียกว่า Alliance ครับ สีแดงจะเป็นฝ่ายวางระเบิดครับ สีแดงก็ต้องไปวางระเบิดไม่ก็ฆ่าคนของฝั่งสีน้ำเงินให้หมดครับถึงจะชนะครับส่วนสีน้ำเงินก็ต้องกู้ระเบิด ไม่ก็ ยิงฝั่งสีแดงให้ตายถึงจะชนะนะครับ ผมแนะนำว่า ให้ยิงให้ตายแล้ว โซโล่นี่คือจะไม่มีทีมครับ Special จะเป็น ด่านแบบ ฝาพิเศษครับ นี่ด่านมืดนะครับจะเป็นประจำหนักนะครับ มี50อันเนี้ย บอกว่า อันนี้จะเป็นโหมดระเบิดครับ ให้เราวิ่งไปเก็บระเบิดแล้วก็ปาครับ อันนี้เป็นด่านมีดนะครับ ตัวปืนตัดสินนี่คือปืนพกนะครับ ระวังระเบิดมือคือระเบิดนั่นเลยครับ ตามชื่อครับผม ลาดโจมตีเป็นตายคือ sniper ครับ ลูกซองข้างก็ตามชื่อกับลูกซอง วันนี้จะมาลองเล่นโหมดระเบิดนะครับ ซึ่งผมเล่นในโทรศัพท์ก็ อ่อนด้อยนิดนึงนะครับ เพราะเครื่องมันเล็กครับ ออกเลยผมแนะนำว่าอย่าไปสู้กับยศนาวนะครับ ก็จะหาให้แม่ซื้อโทรศัพท์ใหม่แล้วครับ มีทองผมก็ได้มาการเติมครับ เดี๋ยวครับ เดี๋ยวครับ กูตายใช่ไหมครับ อ้าว โอเคครับ ก็ปรับปรุงไว้หน่อยนะครับ ก็ขออภัยในความที่ยังไม่ได้เล่นครับ เดี๋ยวปรับไงวะ ก็เล่นโทรศัพท์มัน กากๆครับ ต้องเล็งนานนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเสียงอะไรวะ It's so crazy ถ้าเกิด มีตัวไหนตัดต่อทิ้งออกไปนั่นคือผมตัดต่อคลิปให้เหลือ 15 นาทีจะได้ให้ดูได้กันนะครับผม อะไร unbelievable เดี๋ยวใจเย็น ระเบิดเหรอ เอเหรอ อ้าวเหลือกูคนเดียวนี่หว่า ต้องไปทางนี้แล้วครับ ขอแนะนำนะครับให้เล่นเครื่องใหญ่ครับไม่ใช่เหมือนผม เดี๋ยว จบล่านนี้ก็ผมจะไปโรงเรียนแล้วครับผมเดี๋ยวผมจะลงคลิปไว้ให้ดูนะครับ <laughs> ทุกเช้าครับ การที่ผมเล่นกากๆนี้ครับก็เกิดจากการที่ผมเล่นจอเล็กครับ ถ้าเกิดอยากจะปรึกษาอะไรเกี่ยวกับเกมนี้ก็มาปรึกษากับผมได้นะครับผมจะทิ้ง ไลน์ไว้ใต้คลิปนะครับ ก็ผมคิดอยู่ครับว่าผมจะขายเมลอีลูน่าออนไลน์ได้ไหมครับ เมล นินจาเวล273ครับ กู้ดิ เดี๋ยวลงหลัง ไฟเอ้ย อีกรอบหนึ่งนี่คือผมแพ้แล้วครับ นี่ทองผมหาจากไหนครับเกิดจากการเติมมันจะแจกครับ เดี๋ยว เฮ้ยละ นี่ไง อีกแล้วเหรอ ผมใช้โหลดแอปหนึ่งครับแบบพินโตครับ ให้ผมมองยากขึ้นครับ ต้องปรับปรุงใหม่หมดแล้วครับ ก็จบกันแล้วนะครับ เอ้ย ก็เลยจบกันมาเพียงแค่นี้นะครับ ก็มีแค่นี้ครับ แนะนำอะไรก็ อยากจะถามก็ถามมานะครับ แต่ผมจะ ไม่ต้องทิ้งไลน์แล้ว รอใต้คลิปนี่แหละครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับ เฮ้ย ลืมบอกครับ ถ้าเกิดชอบก็กดไลค์นะครับ ถูกใจก็กด Subscribe เลยนะครับ ถ้าอยากดูต่อก็แชร์ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ